ไปทางนู้นบ้างดิ เออไอตัวนี้ ไป สวัสดีครับพี่นุจากช่อง classicnu ครับวันนี้พี่นุจะพามาเที่ยวสวนสัตว์นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่นี่เขาชื่อว่าสวนสัตว์เปิดซาฟารีปาร์คนะครับตอนนี้พี่นุก็อยู่บนรถบัสนะครับที่เขาจะพาเราเข้าไปในสวนสัตว์นะฮะมีอันนี้ขายด้วยนะครับให้เราเอาไปให้สัตว์ครับอันนี้เป็นแครอทนะฮะ4อันนี้ก็100 บาทนะครับส่วนค่าเข้านะครับผู้ใหญ่200 บาทนะครับนี่ครับตั๋ว ส่วนเด็กก็100 บาทนะฮะตอนนี้รถก็จะออกแล้วนะครับคนขับมาแล้วนะเดี๋ยวเขาจะพาเราเข้าไปในสวนสัตว์กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในสวนสัตว์แล้วนะครับ ที่นี่นะครับสามารถเอารถขับเข้ามาเองได้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับก็ไม่ควรออกมานอกรถนะครับ แล้วก็ระวังรถชนสัตว์ด้วยนะครับเข้ามาโซนแรกก็เจอกวางนะครับ เราจะให้อาหารมันนี่ เฮ้ยมันขึ้นมากินถึงในหน้าต่างเลยนะครับ ให้มันเลยอ่ะ ตอนนี้จะให้ดูคนที่เขาเอารถมาเองนะครับนี่ น้องกวางเขาก็จะเดินรอบๆรถเลย เพื่อขออาหารกิน ตอนนี้เราก็จะให้อาหารกวางอ๋อ เขาก็จะมาถึงหน้าต่างเลยนะครับ อ๋อ ต่อไปเราจะเข้าโซนเสือโคร่งนะครับ ใกล้ชิดสุดๆโอ้ มันกำลังจะพยายามจะ หาอะไร อ๋อมันเห็นกวาง มันเห็นกวางนะครับ โอ้ น่ากลัวมากเลยอ่ะ เนี่ยครับเห็นใกล้ๆเลยนะครับมันเห็นกวางทางกรงนู้นนะครับมันก็เลยแบบ กระวนกระวายนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในโซนของสิงโตแล้วนะครับ ตัวนี้นอนอยู่บนโต๊ะไม้นะครับ สุดยอดเลยครับ ที่นี่นี่ใกล้ชิดกับเสือกับสิงโตมากๆ โซนต่อไปเราจะเข้าเขตเสือดาวนะครับ มันนอนอยู่นี่นะครับ นี่ เหมือนแมว นี่ครับ มันไม่มองเรานะส่วนไอ้ตัวนู้นกำลังนอนเล่นอยู่บนโต๊ะ เห็นไหมฮะ ออกจากโซนเสือดาวนะครับแล้วมาอยู่ที่กวางลูซ่านะครับ มาแล้วมันวิ่งมาอย่างเร็วครับ แสดงว่ามันรู้ โหมันวิ่งมาเต็มเลยดักรถมันดักรถอ่ะ โอ้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะลองเอาอาหารให้มันนะครับตรงนี้ เนาะมันมารอฝั่งนี้นะครับ นี่เราดูใกล้ๆนะครับเราให้มันอ๋อให้ตัวอื่นบ้างให้ตัวอื่นบ้างไอลูซ่า โอ้ แนะนำใครที่ดูอยู่นะครับแล้วก็ถ้ามาเที่ยวนะครับ พี่นุแนะนำว่าซื้ออาหารเข้ามาเยอะๆเลยครับ เพราะว่ามีสัตว์ ที่ รอที่เราให้อาหารเนี่ยมันเยอะมากแล้วมันสนุกนะครับตอนเราให้กับมือ แล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปถึงโซนของยีราฟ กับม้าลายด้วยนะครับโอ้มันมาต้อนรับตั้งแต่ประตูเลยนะครับ <laughs> โอ้ยเห็นมันมาทักทายตั้งแต่ยังไม่เข้าประตูเลยนะครับโอ้โห สุดยอดเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในที่มันโอ้มันมาร้องแต่ประตูเลยอ่ะโอ้โหมันมานี่แล้วเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยมันมาถึงหน้าต่างแล้ว คือคอมันยาวมากอ่ะ อะไรครับว้าย เอา เดี๋ยวนะ
สุดท้ายแล้วเด้อต้องให้หมดเด้อ
แปรงฟันบ้างเด้อ อะไร ตอนนี้ให้ม้าลายไปก่อนม้าลาย ม้าลายไอ้พวกยีราฟมันมาแล้วเร็ว โอ้ม้าลายเคี้ยวช้า มาแล้ว มันเข้ามาคอมันยาวมาก พอแล้วไอ้เจ้าตัวนี้ให้ตัวอื่นกินบ้าง ตัวนี้นะหญิงตัวนี้ โอ้โหกิน กูกลัวมาก อาหาร เดี๋ยวไปขอเดินไปเอาอาหารก่อน เอาเดี๋ยว เอากล้วยก็แล้วกัน
เออ
เอา
เนี่ยสุดท้ายแล้วเขาให้หมดเลยนะ
ยีราฟโอ้ยสุดยอด โอ้ยลิ้นมันยาวมาก เฮ้ยไอ้สองตัว ไปทางนู้นบ้างดิ เฮ้ยไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ไป นู่นมันอยู่นู่น นี่อ่ะ เฮ้ยเอาหมดเลยอ่ะ พวกหมาลายเดี๋ยวหมดแล้วนะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มีป่ะหญิง
หมด
หมดแล้ว อ๋อ หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วโอ๊ยมันเข้ามาคอเต็มหมดเลยอะดูดิ หมดแล้วหมดแล้วออกไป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  หมดแล้ว หมดแล้วโอ้ หมดแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย หมดแล้วหมดแล้ว ดูครับตอนนี้รถออกมาแล้วนะครับมันยืนเรียงกันเป็นตับเลยม้าลายก็อดอ่ะแบบม้าลายมันเคี้ยวช้าครับส่วนยีราฟปากมันใหญ่อ่ะ มันก็แบบกินเยอะมากอ่ะ นี่นะครับ รถมันกำลังลุมรถคันนู้นอ่ะ มันกำลังลุมรถคันนู้น สุดยอด เมื่อกี้สนุกมากนะครับถ้าน้องๆนะครับ อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับที่นี่ก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่อำเภอบ่อพลอยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นุด้วยนะครับใครชอบยีราฟอย่าลืมกดไลค์นะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ